กับหนูอะหนูควรที่จะแบบว่าอะไรทั้งๆที่แบบ เรารู้อะ เรารู้อะ ว่าตอนอยู่อะ คุณดีกับใครและไม่ดีกับใคร เพราะนั้นอย่าทำ ไม่ ตอนแรกหนูว่าหนูไม่พูดหรอกแต่ว่าหนูมองว่าเขาไม่สมควรได้รับ เพราะมันไม่แฟร์ไม่แฟร์กับคนอื่นด้วยมันก็ไม่แฟร์กับหนูด้วย ไม่แฟร์ เพราะบางทีเรารู้ว่า คุณก็เคยพูดถึงคนคนนั้นไม่ดีแต่ณจุดๆเนี้ยคนคนนั้นดันมาสงสารคุณอันเนี้ยหนูมองว่ามันไม่แฟร์ไม่แฟร์สำหรับคนอื่น หนูก็เลยต้องพูดเข้าใจหนูเนาะ เข้าใจหนูนะทุกคน เข้าใจหนูใช่ไหมจ๊ะ หนูเก็บพฤติกรรมมานานแล้วค่ะ เข้าใจหนูเนาะหนูมองว่าณตอนนั้นคุณก็เคยพูดถึงคนคนนี้ไม่ดี และณตอนนี้คนคนนี้ดันไปสงสารคุณหนูมองว่ามันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาเท่าไหร่ถ้าเขารู้อะไรแบบนี้ จ้า หนูแมนพอ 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 เพราะหนูก็เสียความรู้สึกอะ โอ้หนูก็เสียความรู้สึกอะ ห่างตามไม่เท่ากันโอเคไม่เป็นไรครับทุกอย่างคือ number one หนูกินร้านอาหารเขาก็ต้องได้กินร้านอาหารจ้ะคนอยู่กับหนูอะไม่ต้องกลัว นะ
พี่น้องชาวอำเภอบางระจัน ก็ได้ตู้เย็นไป โชคดีนะครับเขาของเขา แค่นั้นตู้เย็นได้เราก็เปิดสกรีน เราจะเป็นรายต่อไปดูเนี่ย
ขอไหว้วานให้ใครไปทำอะไรต่ออีกที เวลามาบอกหนูไม่เคยมีชื่อคนคนนั้นเลย ไม่บอกเลยว่าเออนิชาทำให้นะคนนั้นทำให้คนนี้ทำให้ไม่เคย
ทำบุญกับทางวัดกันนะครับ1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียว
บอกเรื่องชุดอะไรเงี้ยเรื่องชุดจะเคยบอกอยู่ว่ามาจากไหนมาจากไหน
คืนนี้จะเป็นคืนที่3แล้วเดี๋ยวสักครู่เราก็จะไปดูลำดงด้วยกัน20 บาทครับเมื่อได้ยินเสียงแล้วขอเชิญนะครับมาร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญกันได้ทั้งบุญได้ทั้งของบ้านนะครับของรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยคณะกรรมการบอกไม่รักหมดไปแล้ว
โอเคคิวไม่เท่ากันจบ
20 บาทครับ20 บาท ได้ยินเสียง
หนูก็ลบนะลบคลิปที่เคยถ่ายกับเขา
เพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นหนึ่งใบครับต่อไป
ลบ สินค้า ก็ลบนะของหนูก็ไม่เห็นเหลือ
นะครับอย่าไปแกะดู
เพราะหนูก็แสดงจุดยืนชัดเจน
เดี๋ยวจะฟาวนะครับเดี๋ยวจะฟาว
ไม่ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก
อยู่ข้างในเลยนะครับ
คนเรามันก็ตั้งตรงอยู่กับความเป็นจริงอยู่แล้วอันนี้มันชีวิตจริงมันไม่ใช่ละคร
ดูที่ว่าจะโชคดี
ทำอะไรแล้วจะมารอแบบ
ต่อไป
ตอนจบแบบ happy ending มันไม่มีจริงหรอก
ตู้เย็น เราแจกกันจริงๆนะครับเราแจกกันจริงๆเพียงแค่20 บาทเท่านั้น ทำบุญกัน
โอเค คิวไม่เท่ากันจบ
ขอเรียนเชิญเลยนะครับได้ยินเสียงแล้วขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมทำบุญกัน20 บาท บัตรหนึ่งใบ
ความจริงก็คือความจริง หนูก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วความจริงอะ
อย่าไปแจกกันเอง ทำให้คณะกรรมการมันจะแจกดู ว่าใครจะได้รางวัลอะไร20 บาทไม่ขาดทุน
คนเอาหลักฐานมาให้เห็น
บาทไม่ขาดทุน มีได้ก็ได้เท่านั้นเองเพียงแค่20 บาทเท่านั้นครับ ผู้ใหญ่
ขอบคุณครับ อืม เดี๋ยวติดขนตาให้มันครบๆก่อน
วันนี้ ผู้ใหญ่ จอพัทยาก็มาร่วมทำบุญกัน ทำบุญกับวัดศรีจุฬานะครับ20 บาทนะครับ20 บาท
มันเป็นเรื่องแบบยิบย่อยครับทุกคนยิบย่อยพอมันรวมๆกันเยอะๆมันก็เยอะไง
ทำบุญกับทางวัดศรีจุฬา
มันก็เอ๊ะเอ๊ะทำไมพูดอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
ปีจะมีแค่ครั้งเดียว20 บาทไม่ขาดทุน
พูดอะไรออกมาไม่คิดอย่างเงี้ย
เลย
แล้วคนฟังอ่ะมันจะต้องแบบ
ตู้เย็น
ยังไงอ่ะ ใช่ป่ะ
พัดลมหม้อหุงข้าว เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเรายังอยู่เยอะโอ้โห ช่วยผมได้หมดเลยครับคณะกรรมการบอกไม่อยากหมดไปแล้ว
หนูมองว่ามันไม่แฟร์ไม่สมควรได้รับ
ให้หมด
ไม่สมควรได้รับ เอฟเฟกต์
เราก็อยากให้เอาแต่
ไม่สมควรได้รับเอฟเฟกต์อะไรที่มันเกี่ยวกับหนูมาตั้งแต่เริ่ม
ตู้เย็น เสร็จแล้วก็ห่มลงเลย เสร็จแล้วก็ห่ม เราไม่มีทางหลอกลวง ตักให้แน่นครับล้วงลึกๆล้วงลึกๆ ตอนนี้ไข่เราไม่เพิ่มแล้วนะครับเราจะเพิ่มแต่รางวัล ที่เหลืออยู่นะฮะให้หมด
หนูแอบฟัง
เราจะเพิ่มรางวัลกันจริงๆนะ
ใช่คนที่หาไปไหมคะคนที่หาไปอุ้ยขอบคุณค่ะใครตุ้งมา ใครตุ้งมานั่นน่ะ
ไปเลย20 บาทนะครับไปเลย20 บาท ไม่ขาดทุนนะครับรับรองว่าไม่ขาดทุน
ในเมื่อคนรอบข้างคนอื่นเขาดีกับหนู หนูก็ต้องคนรอบข้าง ตัวหนูก็ต้องดีกับคนอื่นเช่นกันครับ ไม่ใช่คนรอบข้างหนูจะมาเชิดใส่คนอื่นมันไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะคนรอบข้างคนอื่นเขาพร้อมที่จะช่วยหนู นะโอ้ยขอบคุณครับใครตุ้งมา ต้องไม่พูดเลย เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึก ใช่เสียงแนทครับ
ผู้ประดิษฐ์เพลงไว้ให้ลือชา
ไอเงินรางวัลที่เคยตุ้งมาทางเขาว่าหนูว่ามันครบอยู่แล้วแหละไม่ขาดหรอก แต่นี้หนูกำลังพูดถึงเรื่องความรู้สึกเพราะว่า
ส่งสำเนียงเส
อย่ามาโทษคนีอื่น
ยงภาษา
อย่ามาทำเหมือนคนอื่นเป็นตัวต้นเหตุทั้งๆที่ตัวเองเป็นตัวต้นเหตุ
มัน
มาทำเหมือนแบบ ต้นเหตุมาจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ไอ donate อะมันที่เคย donate ไปที่เขาอะเข้า
จากทีมงานรุ่งฟ้า
ก็คือถึงหนูทุกบาทนั่นแหละ
กฤษฎาบารมี และน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
แต่ว่าอันนี้หนูพูดถึงเรื่องความรู้สึกนะทุกคน
วงดนตรีพิพาทยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ บรรเลงโดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลง
อันนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ
ชูชีพปีหวา
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ
และน้องหน่องกองแตก
คน เขามาโพสเพื่อที่ปกป้องตัวเองหนูก็มีสิทธิ์ที่จะพูด ปกป้องตัวหนูเหมือนกัน ขอบคุณค่ะพี่การการ ความรู้สึกล้วนๆค่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ อย่าโยงนะทุกคนห้ามโยง
พระนมหัน นมัสการขึ้นเหนือ เก
พ่อเฟืองแต่งหน้าครับ
ศ สิโรเรศกราบก้ม บังคม
คนไม่มา
ไหว้ ครูปัญจ สิงหร เทพพระไทย ซึ่งเป็นครูผู้บรรยาย บทเสภา อีกทั้งครูพระตะโพนทัพเท
ครับ
วฤทธิ์ ผู้สิงสถิตอยู่บนห่วงพระเวหา
ใช่ครับ
อาลังมิเรศศักดิ์สิทธิ์ เรื่องฤทธา
มาเถอะทุกคน
โปรดจงมาดลช่วยอำนวย ชัยสาธุการโอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่
วอนพ่อแก่ทุกครั้ง หนูเก็บ พฤติกรรมมาประมาณ3 เดือน 3 เดือนค่ะ แต่เรื่องอะไรจิปาถะเก็บ เก็บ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 มาไว้แล้วหนูก็พูดทีเดียว พูดทีเดียว นี่ นี่ มา พรุ่งนี้เล่นที่โคราช แต่หนูเป็นแบบนี้หนูไม่ได้เป็นคนที่พูดจาแบบซ้ำแซะ แต่ถ้ามาถึงที่สุดของที่สุดมันก็ต้อง เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ปกป้องตัวเองอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามาทำแบบ มาทำดีอะ ว่าปะ จะมาทำดีทั้งที่แบบ ว่าแต่ทุกคนเลยหนูก็พอรู้มาหนูก็แบบฮะ หรออะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะไม่เคยรู้เลยนะอะไรเงี้ย